คำถามต่อมาก็ถามว่าสอบถามพี่ประภาสครับ บริษัทที่ไม่มา Oppday เราจะติดตามเป้าหมายการเติบโตกลยุทธ์ได้ทางไหนครับ
ก
หรือเราสามารถสอบถาม
็
ไอ อาร์ บริษัทได้โดยตรงเลย
สอบถามได้ครับเบิร์ต สอบถามได้ครับ เอ่อ สอบถาม ไอ อาร์ ได้ หนึ่ง ช่องทางนะครับ อีกช่องทางหนึ่งที่พี่ชอบทำนะครับ ก็คือการซื้อหุ้น หนึ่งร้อย หุ้น แล้วก็ไปประชุม
อืม
เอ จี เอ็ม ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับผู้บริหารได้เลย ใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
แต่เจ้าที่ไม่มา Oppday เนี่ย
ขอซี วีอะไรงี้ ครับ
บางที ไอ อาร์ ก็ติดต่อยากไหม
ก็ก็เป็นไปได้
มักจะเป็นอย่างนั้น
ก็เป็นไปได้
<chuckles>
แล้วอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ มัน มัน <tsk> พี่ว่ามัน มัน มัน มันการันตีไม่ได้อะ ครับ ไม่เสมอไป เพราะว่า
อืม
อย่าง อย่างตอน เอ ที พี อะ ที่เราไป ซี วี กัน ที่เราโทรหา ไอ อาร์ กัน ก็ ไอ อาร์ น่ารัก น่ารักมาก รับโทรศัพท์ตลอด
อืม
แต่เขาไม่ได้มา Oppday ตอนนั้นอะนะ ตอนนั้น
อืม
อา พี่คิดว่าก็ไม่ ไม่ ไม่เสมอไป
ครับ
ครับ
อืม เอ๊ะ แต่พี่เหมือนเคยพูดว่าหลังๆเหมือนเขามีเป็นกฎหรืออะไรเปล่าว่าต้องมาออก Oppday
อา เฉพาะบริษัทใหม่ ๆ ครับ เฉพาะบริษัทที่
อ๋อ
ไอ พี โอ มาใหม่ ๆ เท่านั้นครับ
อืม
ส่วนบริษัทเก่า ๆ อะ ตอนเนี้ยทางตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็เป็นการ เขาเรียกว่าขอความร่วมมือ อา
อืม
แต่ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีการบังคับหรือเปล่าไม่ทราบ ครับ
อืม
อืม
อ่ะ โอเค คำถามต่อมาจากคลิปหุ้น เอ็ม ราคาร่วงแรงมีปันผลน่าลงทุนไหม คือในคลิปพี่บอกว่า เอ็ม เนี่ยไม่ได้อยู่ใน watch list พี่นานแล้ว เอาออกไปนานแล้ว
ใช่ ใช่
ทีนี้เขาก็เลยถามว่า อาจารย์ประภาสติดตามหุ้นวัฏจักรเช่นกลุ่ม Commodity Bank Finance อสังหาหรือไม่ เพราะเหตุใด
อืม อ๋อ โอเค
เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ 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 เขาถามว่าเห็นหุ้นหลายตัวอาจารย์ประภาสไม่ติดตามถอดออกจากลิสต์ สอบถามว่าหุ้นประเภทหรือแบบใดที่อาจารย์เลือกติดตามเพราะเหตุผลอะไร และหุ้นประเภทหรือแบบใดที่อาจารย์เลือกจะติดตามเพราะเหตุผลอะไร
โอเค <clears throat> เป็นคำถามที่ ที่ดีมากนะ
อืม
คือต้องบอกก่อนว่า ง่าย ๆ นะ เอาแบบง่าย ๆ ก่อนนะ หยาบ ๆ นะ ก็คือหุ้นกลุ่มไหนก็ตามที่พี่อาจจะเคยพยายามศึกษาแล้ว แล้วค้นพบว่าตัวเองไม่สามารถทำความเข้าใจมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ หรืออย่า เราเขาใช้คำว่า
อืม
ร้อย เลย แบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วกัน
อืม
ถ้าพี่รู้สึกว่าพี่ไม่เข้าใจมัน คาดเดามันไม่ได้ อย่างเงี้ย พี่ตัดทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อา ยกตัวอย่างบ้าง ยกตัวอย่างเช่น Commodity เนี่ยมาก่อนเลย <chuckles> เนี่ย พวก Commodity เนี่ย ถ้าเป็น Commodity จ๋า ๆ นะครับนะ พี่ก็จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่สันทัดนะครับ ก็จะตัดทิ้งก่อนเลยนะ พวกเดินเรือ อะไรอย่างเงี้ยนะ นะเบิร์ตนะ ก็ ถ้าพวกนี้พี่จะตัดทิ้งก่อนอันต้น ๆ เลยนะ หรือเป็นพวก เอ่อ Construction Material เนี่ยพวกเนี้ยมันมีเอ่อความ <clears throat> เกี่ยวข้องเนี่ยกับ Commodity ด้วยนะกับราคาพลังงานกับราคาถ่านหินกับอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยเอ่อพี่ก็
อืม
<clears throat> ก็จะตัดออกเหมือนกันนะครับ
อืม
หรืออย่างหุ้นโรงไฟฟ้าอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่มีใน list เหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่า <clears throat> คือคือเรารู้ยากมากอะเบิร์ตว่าว่าว่ามันบริษัทเราเนี่ยเขาจะได้เอ่อ Greenfield Brownfield มาในอนาคตเมื่อไหร่ยังไงอะไรเงี้ยมันมันมันแบบ pop up มากๆอะก็รู้สึกว่ามันมันยากอะที่ที่เราเราแบบซื้อแล้วสบายใจถือได้ยาวๆเติบโตขึ้นทุกปีอย่างเงี้ยมันมันเราไม่สามารถคาดการณ์แบบนั้นได้คาดหวังแบบนั้นได้ไงไม่ไม่สามารถใช่ไหมครับประมาณนี้แล้วก็
อืม ครับ
<clears throat> อสังหาเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเอ่อในสภาวะเศรษฐกิจปกติอสังหาก็จะเป็นกลุ่มที่ก็จะไม่อยู่ใน list พี่เหมือนกันอา
อืม
<clears throat> ธนาคารก็ในสภาวะปกติก็จะไม่อยู่ใน list เหมือนกัน
อืม
เหตุผลเอ่อเหตุผลเนี่ยส่วนตัวมองว่า <clears throat> อุตสาหกรรมอสังหาเนี่ยมันเป็น cycle มากๆใช่ไหมครับคือตอนสภาวะปกติเนี่ยเราไม่สามารถคาดหวังผลตอบแทนจากหุ้นอสังหาได้แบบเด้งสองเด้งสามเด้งอะเบิร์ตมันเป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปไม่ได้เพราะเพราะในภาพรวมอะเอ่ออุตสาอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์บ้านเราอะมันเติบโตแค่
อืม
สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอะมันจะคาดหวังหนึ่งเด้งสองเด้งมันมันเพ้อฝันอะนึกออกไหมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดวิกฤตเฉพาะตัวอะไรอย่างเงี้ยเกิดวิกฤตกับอสังหาเกิดวิกฤตกับธนาคารอย่างเงี้ยพี่อาจจะกลับมาสนใจมันนึกออกไหมอ่าอย่างเช่นตอนโควิดเงี้ยเราก็มีลงทุนกันใช่ไหมถูกต้องไหมอ่าเรามี
อืม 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 อืม
ลงทุนกสิกรกันแสนสิริกันใช่ไหมอย่างเงี้ยก็เลยเป็นเด้งๆใช่ไหมครับอย่างเงี้ยคือถ้า timing มันมันน่าสนใจอ่ะอย่างเงี้ยก็ก็จะศึกษาแล้วคุ้มค่าเวลาที่เราจะศึกษามันนึกออกไหมครับแต่ระยะเวลาปกติอะพี่คิดว่าการ
อืม อืม
follow up มันมันมันใช้เวลามากเกินไปประมาณนี้นะครับ
อืม
เอ่อ แล้วก็กลุ่มที่กลุ่มที่เป็น cycle แต่ว่ายังตามอยู่ตลอดเนี่ยก็คือกลุ่มพวกกลุ่ม non bank
อืม
non bank อ่าเหตุผลเป็นเพราะว่าแบงก์กับ non bank ไม่เหมือนกันนะคือแบงก์เนี่ยมันเป็นอุตสาหกรรมหลักใช่ไหมเป็นการกู้เอ่อให้ให้กู้เงินใช่ไหมซึ่งเอ่อปาร์ตี้หลักลูกค้าหลักๆของธนาคารเนี่ยมีสามปาร์ตี้นะครับหนึ่งคือ
อืม อืม ครับ
corporate บริษัทขนาดใหญ่สองคือ เอส เอ็ม อี สามเนี่ยคือบุคคลกู้ซื้อบ้านนะหลักๆเนี่ยสามปาร์ตี้นะซึ่งไอ้สามปาร์ตี้เนี้ยมันไม่ค่อยโตแล้วเพราะมันเป็นแบบ
อืม อืม
มันอิ่มตัวไปแล้วนึกออกไหมทำให้นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมธนาคารเนี่ยงบมันไม่ค่อยโตหรอกเบิร์ตโตแบบ
อืม
ปีนึงแบบ low single digit โตแบบบางเจี๊ยบเลยนึกออกไหมแต่ non bank ไม่ใช่ non bank เนี่ยมันมีตลาดที่เขาเรียกว่าเป็น long tail อ่ะก็คือเมืองไทยเนี่ยคนเข้าถึงสินเชื่อธนาคารกี่เปอร์เซ็นต์ให้ทายน่าจะทายถูกแล้วตอนเนี้ยเออประมาณ
สิบ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อา
เนี่ยแถวๆนี้แหละประมาณนี้แหละนะครับก็ไม่เยอะเลยเห็นไหมแสดงว่ามีคนอีก
ครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เขาอยากได้เงินกู้แต่คำถามคือใครเดือดร้อนกว่ากันระหว่างคนที่เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ top ๆกับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศอ่ะอันไหนอันไหนมีปัญหาการเงินมากกว่ากัน
แปดสิบห้า อืม
มันคือ แปดสิบห้า เขาอยากได้เงินแต่ธนาคารไม่ยอมปล่อยอ่ะเพราะธนาคารมองว่าเสี่ยงเกินไปใช่ไหมเช่น
อืม
เอ่อหาเช้ากินค่ำรายได้ไม่แน่นอนนึกออกไหมธนาคารจะปล่อยสินเชื่อไปก็ต้องคิดอะโอ้โหคุณจะได้คืนไหมวะใช่ไหมแล้วเพราะดอกเบี้ยที่ธนาคารคิดมันต่ำไงใช่ไหมครับแต่
อืม
non bank เนี่ยเกิดมาเพื่อเสิร์ฟคนเหล่านี้
อืม
อ่าซึ่งมันยังเติบโตอีกมากเพราะอะไรครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันมีเขาเรียกว่า shark loan shark loan เนี่ยก็คือเงินกู้นอกระบบ
อืม
นึกออกไหมเงินกู้นอกระบบที่แบบว่าพอ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยไม่รู้จะกู้ที่ไหนธนาคารไม่ปล่อยก็ต้องไปกู้คนอื่นใช่ไหมครับไปกู้ตามเอ่อยายมียายมาตาสีตาสานึกออกไหมเอออย่างเงี้ยแล้วก็คิดดอกเบี้ยแพงๆอะไรเงี้ยซึ่งเอ่อตลาดเนี้ย
อืม
<clears throat> มันใหญ่มากนะแบงก์ชาติมีการคาดการณ์ว่าตลาด non bank ตลาด shark loan ตรงเนี้ยอาจจะมีมูลค่ามากถึง หนึ่งถึงสอง ล้านล้านบาทซึ่งใหญ่มากนี่
อืม
non bank เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเพื่ออะไรมันเกิดขึ้นมาเพื่อมา grab คนเนี่ยจาก shark loan เนี่ย convert เข้ามาอยู่ในระบบนี่หรอไหมอ่ามันเลยแบบมีการเติบโตเห็นภาพไหมอ่าดังนั้นพี่ก็เลยสนใจกลุ่ม
อืม
non bank ที่ที่เป็นกลุ่มนี้อยู่ว่ามันยังสามารถเติบโตได้ครับนี่คือสนใจในมุมมองของการเติบโตคืออย่างนี้บอกว่าหุ้นวัฏจักร
ครับ
ไม่ได้จำเป็นว่าจะลงทุนไม่ได้ไม่ใช่
อืม
หนึ่งถ้าเราเข้าใจธุรกิจสองถ้าเราเห็นภาพว่ามันเป็นแนวอยู่ในแนวโน้มการเติบโตยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะย้อนไปสามสิบปีที่แล้วสามสิบปีนะปตท.เนี่ยก็เป็นหุ้นเป็นร้อยๆเด้งนะปตท.
ครับ อืม
เป็นหุ้นเป็นร้อยๆเด้งนะเพราะอะไรทั้งที่ปตท.ก็เป็นธุรกิจน้ำมันนะร้อยเด้งเพราะอะไรเพราะเรานึกภาพไปสามสิบปีที่แล้วรถยนต์น่ะที่ใช้ในประเทศไทยมีกี่คันสามสิบปีที่แล้วอ่ะโอ้โหน้อยกว่าตอนนี้เยอะมากนึกภาพออกป่ะเบิร์ต
อืม อืม
อ่าเห็นไหมแต่ตอนเนี้ยมันมีรถปริมาณรถในประเทศไทยอ่ะยี่สิบล้านคันแล้วอ่ะ
อืม
นึกออกไหมสะสมนะตัวเลขสะสมนะยี่สิบล้านคันแล้วอ่ะดังนั้นนี่มันก็ <clears throat> มันก็มันก็น่าจะเต็มแล้วอ่ะนึกออกไหมครับแล้วตัวเลขมันก็สะท้อนแหละว่ามันก็ตัวเลขมันก็มันก็ทรงๆอ่ะมาหลายปีแล้วยอดขายรถก็ลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมครับรถรถสันดาปนะก็ลดลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับดังนั้นคำถามคือมันก็
อืม
make sense นะว่าตอนนี้ปตทมันก็อาจจะเป็นหุ้นที่เป็นหุ้นเป็นหุ้นไซเคิลที่ที่มาถึงจุดอิ่มตัวแล้วใช่ไหมครับแต่สามสิบปีที่แล้วมันคือแบบหุ้น
อืม
growth อ่ะมันก็ลงทุนได้มันคนละ
อืม
stage กันหุ้นธนาคารก็เหมือนกันนะหุ้นธนาคารเนี่ยเราย้อนไปสามสิบปีที่แล้วเนี่ยสินเชื่อเนี่ยธนาคารละ สองแสน ล้านเอง
อืม
ธนาคารละนะ สองแสน ล้านตอนนี้แบงก์ใหญ่ๆเนี่ยแบงก์ละสองล้านล้านบาทสินเชื่อ
อืม
โตมาสิบเท่าอ่ะเมื่อกี้ดูดินึกออกไหมแต่จากสองล้านล้านเนี่ยทุกแบงก์รวมกันเนี่ยยี่สิบล้านล้านแล้วมันจะมันจะโตยังไงอ่ะเก็ตใช่ไหมเศรษฐกิจก็ไม่โตประชากรก็ไม่เพิ่มใช่ปะ
อืม อืม อืม
อ่านึกออกไหมก็งั้น key point เนี่ยนะครับสรุปนะครับก็พี่แนะนำว่าหนึ่งจงศึกษาหุ้นที่เรามั่นใจว่าเราเข้าใจมันเป็นอย่างดีข้อที่หนึ่ง สอง ก็ เอ่อ เลือกอุตสาหกรรมที่ ที่ ที่เราคิดว่าเราสามารถที่จะทำกำไรมันได้จริงๆอะเบิร์ต อืม
อืม
คือเล่าให้ฟังนะว่าหุ้นบางตัวพี่มั่นใจว่าจะทำกำไรได้ดีนะ แต่ก็ไม่ลงทุนนะ แต่ก็ไม่ลงทุนนะ หรือบางตัวเนี้ยก็ตัดออกจาก list ด้วยซ้ำนะ ทำกำไรได้แน่นอนด้วยนะ
เพราะว่าอะไร
คือ มันมีประโยคนึงของบัฟเฟตต์อะเบิร์ต บัฟเฟตต์บอกว่า if you don't want to own a stock for ten years do not even think about owning it for ten minutes คือถ้าคุณไม่คิดจะเป็นเจ้าของหุ้นตัวเนี้ยสิบปีนะสิบนาทีคุณก็อย่าซื้อเลย
เออ อืม
ประมาณเนี้ย อืม
อืม
พี่รู้สึกว่าเรา เราเป็น วี ไอ อะเบิร์ต เราอยากลงทุนแล้วก็ หวังผลระยะยาวมากกว่า เราอยากเป็นเจ้าของกิจการอะ มากกว่าจะเก็งกำไรแบบ ต๊อแต๊ะต๊อแต๊ะอย่างเงี้ยเบิร์ตนึกออกไหม
ก็คือคำว่าไอ้เลือกหุ้นที่คิดว่าทำกำไร อุตสาหกรรมที่คิดว่าทำกำไร ก็คือกำไรระยะยาวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ๆ ๆ ถูก
อืม อืม ตอนแรกว่าจะกลับมาถาม อ่ะแล้ว M ล่ะทำไมไม่อยู่ใน watch list ทำไมเอาออก
เออโอเค
เออไอ้ตอนที่เอาออก เพราะว่าพี่เอาออกนานแล้วอะใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เออพี่เอาออกนานแล้ว ซึ่งไอ้ช่วงโควิดพี่ก็เคยอยู่ใน watch list ด้วย
ยังอยู่
แล้วก็เอาออก
ใช่ๆ ๆ ถูกต้องครับ
เออเอาเอาแบบย้อนกลับไปว่าไอ้ตอนนั้นน่ะทำไมถึงเอาออกดีกว่า
โอเค เอ่อต้องบอกว่า
อืม
ทางบริษัทเองเนี่ย ต้อง ต้องเอาเท้าความนิดหนึ่งนะเบิร์ตนะ ตั้งแต่ตอนที่เขา ไอ พี โอ เข้ามานะ
เออ
เบิร์ตเชื่อไหม M เนี่ย ตั้งเงิน ไอ พี โอ อะ ทุกวันเนี้ย ยังแทบไม่ได้ใช้เลย
อ้าว เก็บไว้ทำอะไร
อืม
<chuckles>
นี่ไง คือ <clears throat> ต้องยอมรับว่า M เนี่ยนะครับ ตอนที่เขาเข้าตลาดหุ้นมาเนี่ย ก็สาขาเนี่ยก็ทั่วประเทศแล้วนะ cover ทั่วประเทศแล้วนะครับ
อืม
เงินที่เขาเอามาเนี่ย หลักๆเนี่ยเขาจะเอามา เอ็ม แอนด์ เอ เอ็ม แอนด์เอธุรกิจใหม่ๆเข้ามา
อืม
ซึ่งก็มีการซื้อมาบ้างนะครับ มีซื้อแหลมเจริญเข้ามา อ่า แต่ก็แบบเป็นดีลเล็กๆนะ ดีลเล็กๆนะ ดีลไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
อืม
แล้วก็เงินที่คาอยู่ในบริษัทตอนนี้ปันผลไม่ได้ด้วยนะ เพราะเป็นเงินเพิ่มทุนน่ะ เออ เป็นเงินเพิ่มทุนน่ะ
อ๋อ
ปันผลไม่ได้นะ ก็ <clears throat> แล้วก็จะเห็นได้ว่ามัน เอ่อ เอ็ม เนี่ยเขาเข้าตลาดหุ้นมาเป็นสิบปีแล้วนะ ณ ถึงวันเนี้ยเป็นสิบปีแล้ว
เออ
เอ่อ มันก็ไม่เห็นดีลอะไรที่มัน ที่มันเกิดขึ้นอะเบิร์ต เข้าใจความหมายพี่เปล่า?
เออแปลก ๆ อืมก็นานไปอะ
เออนั่นแหละก็คือเหตุที่ว่า เออ
<chuckles>
ถูก มันนานเกินไปอะ คือ
อ้าว แล้วเขาไม่เอาเงินไปพัฒนาอะไรส่วนอื่นเลยใช่ไหม
<clears throat> คือ
ที่ไม่ใช่ เอ็ม แอนด์ เอ อะ
ขยายสาขามันก็เหมือนกับตัวธุรกิจมัน มันก็มีกระแสเงินสดอยู่แล้วอะ นึกออกไหม
อืม
เออมีกระแสเงินสดดีอยู่แล้วอะนะครับ เขาก็ ก็อาจจะการขยายสาขาของ ของธุรกิจเขาเองก็อาจจะไม่ ไม่ได้จำเป็นต้องใช้เงินส่วนนี้
อืม
อืม แล้วเหมือนเขาไม่มีไอเดียในการที่จะเอาเงินนี้ไป ไป ไปใช้อะ มีหลายบริษัทนะ ไม่ ไม่ได้มีแค่ M นะ ที่แบบ
อ๋อ เหรอ
<clears throat> เงินไอ พี โอ ยังคาอยู่ ใช่ หลายพันล้าน อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ผ่านมา สี่ห้า ปีแล้วก็ยังนิ่ง ๆ อยู่ อะไรอย่างเงี้ย ก็มีหลายบริษัท
เออ ทั้งที่จริง ๆ อย่าง อะ ถ้าสมมุติเป็น สิบ ปี ช่วงโควิดก็น่าจะมีโอกาสอะไรดี
ดีลดีๆเนาะ
ๆ เข้ามา
ใช
เออ
่
อืม
นี่ ลองนึกภาพใหม่ ลองนึกภาพอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่ง ฝั่ง โอ อาร์ ฝั่ง โออาร์
นึกว่านึก นึกฝั่ง ซี พี ออล <chuckles>
<laughs> ซื้อเรื่อยเลยใช่ไหม
<laughs> เออ
คือฝั่ง ซี พี ออล ก็ได้นะ หรือฝั่ง โอ อาร์ อย่างเงี้ย โอ อาร์ เนี่ยพี่ ถ้าเราสังเกตดีๆ จะค้นพบว่า โอ อาร์ เองก็มีการประกาศดีลเนี่ย อยู่เรื่อยๆนะ เบิร์ต แทบทุกปีอ่ะ
อืม
อืม แทบทุกปีอ่ะ เห็นภาพปะ โอเคแหละ มีซื้อถูกบ้างผิดบ้าง นะ แต่ก็ แต่ก็มันก็มีความคืบหน้าใช่ปะ
อืม ดูแอ็กทิฟ
เออ ดู active ใช่ แต่นี้จะดูเงียบๆหน่อย เงียบเลยแหละ
เออ อันนี้ อันนี้เรื่อง เอ็ม นี่ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะ คือตอนแรกนึกว่าจะพูดประเด็นเรื่องมันเป็นธุรกิจอาหาร คู่แข่งเข้ามาง่าย Barrier to entry ไม่ค่อยมี Switching cost ต่ำ อะไรอย่างงี้
อ๋อ ไอ้เรื่องนั้นมันเบสิกอะแต่คีย์แต่
ตัว เออ
key point อะ ถ้า ถ้าเขามีเงิน แล้วเขาสามารถต่อยอดธุรกิจต่อไปได้เรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ไม่ใช่ปัญหาปะ
เออ
มันก็ไม่ใช่ปัญหาปะ เพราะอย่าง โอ อาร์ เนี่ยก็ยังซื้อเรื่อยๆเลยอะ ก็ธุรกิจร้านอาหารทั้งนั้นนะเบิร์ตที่ โอ อาร์ ซื้ออะ
อืม
ร้านอาหารเหมือนกันนะเบิร์ต แต่รายได้มันก็โตขึ้นเรื่อยๆอะครับ
อืม
เออ นึกออกใช่ปะ
เออ ๆ อันนี้น่าสนใจมาก คือเป็น มุมที่เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน
อ๋อเป็นเรื่อง
ว่ามีบริษัททำอย่างงี้ด้วย <chuckles>
คือมันเหมือนเป็น เป็น เขาเรียกว่า growth strategy ใช่ปะ growth strategy อ่ะ
อืม
คือกลยุทธ์ในการเติบโตอ่ะ แล้วปรากฏว่ากลยุทธ์เนี้ยมันไม่ มันไม่ activate สักทีนึงอ่ะ มันก็
อ้าว แล้ว Oppday ก็ต้องมีคนถามสิ ใช่ไหม?
พี่ว่าถามจนเลิกถามแล้วมั้ง หรือเขาไม่มา Oppday หรือเปล่า เหมือนเขาจะไม่ ไม่ได้มา Oppday นะ
<chuckles>
อืม
เออ
คุณว่าเขาไม่ได้มา Oppday นะ
แต่คือใน
เพราะเมื่อก่อนบริษัทไม่ ไม่ค่อยมา Oppday
ในมุมมองพี่ต่อให้ถามก็อาจจะฟังไม่ค่อยขึ้นไหม สิบ ปีไง
คือก็ไม่เชิงหรอกเบิร์ต พี่คิดว่า พี่คิดว่าถ้า คือนักลงทุนเนี่ย พี่เชื่อว่าเราพร้อมจะให้โอกาสบริษัทเสมอ
อืม
เราพร้อมจะให้โอกาสบริษัทเสมอ <coughs> เพียงแต่ว่าเรายังไม่เห็นสัญญาณนั้นน่ะ
อืม
อืม คำถามคือถ้ามันไม่มีอะไรใหม่ๆ แล้วของเดิมมันเต็ม มันจะแน่นประเทศแล้ว มันจะ มันจะโตต่อยังไงอ่ะ
อืม คือพูดถึงถ้ากลับมา
ณวันก็มีแต่คู่แข่งเข้ามาเยอะ
ถ้ากลับมาที่คำถามนี่ก็ยังเรื่องเดิมนะว่า มันเป็นเรื่องการเติบโต เป็นเรื่องความเข้าใจ
ใช่
สอง เรื่องใหญ่ ๆ
ใช่
เออ ว่ามันจะโตใน Long term ยังไง ได้ไหม
ใช่ ใช่เพราะพี่บอกว่า
เออ แต่อันนี้เป็น
มันไม่ใช่แค่ร้านอาหารนะเบิร์ต
ปลีกย่อย
ที่แบบมีคู่แข่งเข้ามาทุกวันใช่เปล่า
เออ
ไม่ใช่แค่ร้านอาหารนะ พี่ว่าธุรกิจไหนก็ได้นะ ทุก ๆ ธุรกิจบนโลกเนี้ย พี่ว่ามันต้องมี New S Curve ตลอดเวลา
อืม
ที่มันอยู่เฉย ๆ ไม่ได้อะ จริงเปล่า?
อืม
พี่ว่าทุกธุรกิจนะ
ใช่
เออ
จริง
อืม
อืม
อา
อ่ะ ถ้างั้นก็ tie-in ไปเลยแล้วกันนะครับ ทางคอร์สเราก็มี มี New S Curve <laughs> ก็คือเรากำลังจะมีคอร์สใหม่ <laughs> โอ้โห มาเข้าเรื่องนี้ได้ว่ะ ก็คือคอร์ส
เฉียบ
คอร์สเรื่องหุ้นปันผลนะครับ ก็จะเรียนกัน สอง วัน ออนไลน์ผ่านซูมนะ เรียนสดๆ นะครับ เอ่อ เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไว้จะมาประกาศอีกที แต่คิดว่าเร็วๆเนี้ยน่าจะภายในเดือนนี้แหละนะครับ ก็จะประกาศ
ครับ
อ่ะ ใครแบบอยากเป็นรุ่นเจิมนะครับ <laughs> เออ รุ่นเจิมรุ่นแรกก็รอติดตามแล้วกันนะครับ
ครับ
อืมๆ ก็คือใน คือปกติอะคอร์สที่วิภาสสอนอยู่ทุกวันเนี้ย มันเป็นคอร์ส วี ไอ Turn Pro นะ ชื่อคอร์สอะ ก็คือสอนทุกอย่างที่พี่ประภาสทำอะ แล้วก็ให้เครื่องไม้เครื่องมือให้มันทำงานได้เร็ว
อืม
แล้วก็เป็นระบบ แล้วก็จิ๊กซอว์ทุกตัวครบถ้วนนะครับ เออ ซึ่งมันก็จะดีมากๆสำหรับคนแบบอยาก อยากลงทุนแบบ เอ่อ เป็น Active
ใช่
Investor
แล้วก็ยังรู้สึกว่าสะเปะสะปะอยู่
อ่า แต่ว่าไอ
จับต้นชนปลายไม่ถูก อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ว่าไอ้ที่จะทำคอร์สหุ้นปันผลขึ้นมาเนี่ย คือมันก็มีไอเดียมาจากว่า คือเวลาผมคุยกับพี่ประภาสอย่างเงี้ย คือเวลาพี่ประภาสแนะนำแนวทางการลงทุนน่ะ แล้ววันหนึ่งเราก็พบว่า เฮ้ย แต่พี่ประภาสอะ ลงทุนคนละแบบ
ใช่
เออ ก็คือตัวพี่ประภาสเนี่ย ก็คือหวังผลตอบแทนต่อปีอะสูงหน่อย
ครับ
แล้วก็ active จริงๆ แต่ผมเนี่ยก็จะไม่ได้ active เท่าไหร่ ก็จะเน้นแนวปันผลนะครับเออ
อืม
ก็เลยคิดว่า เออ ดังนั้นน่ะ มันก็ต้อง มันก็น่าจะมีคอร์สสำหรับคนคล้ายๆผมเนี่ย ก็คือไม่อยากเป็น Active Investor ขนาดนั้นนะครับ
อืม
เอ่อ ไม่ได้มีเวลาเยอะมาก แต่ว่าข้อคิดว่าลงทุนมันยังสำคัญน่ะ แล้ว
อืม
มันก็ยังคาดหวังผลตอบแทนได้ แม้ว่าหุ้นไทยเนี่ยมันดูภาพโดยรวมมันดูยากลำบากขึ้นกว่าแต่ก่อนเนี่ย แต่ว่า
ใช่
จริงๆถ้าไปฟังหลายๆท่านน่ะ หลายคนก็พูดตรงกันนะว่าในแง่ถ้ามองเป็นหุ้นปันผลน่ะ
อืม
ตลาดไทยก็ยังน่าสนใจนะครับ
ใช่
อืมๆ อ่ะ ก็รอติดตาม